สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพรคงน้อยนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงน้องแมวแรกเกิดนะคะ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะรับน้องมาจาก คนที่เขาบริจาคนะคะ หรือบางท่านอาจจะเจอน้องกำพร้าเจออยู่ตามข้างทางอะไรแบบนี้นะคะ ก็ จะมาแนะนำการเลี้ยงการดูแลน้องแมวนะคะ ก็ อย่างแรกเลยนะคะ น้องแมวนะคะยังเด็กอยู่นะคะ ต้องการความอบอุ่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าบ้านใครมีโคมไฟนะคะ ก็ให้เปิดไฟผิงให้น้องแมวได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องแมวยังเล็กและต้องการความอบอุ่นเป็นอย่างมากเลยค่ะเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของนมนะคะ ขอย้ำเลยนะคะว่าน้องแมวนะคะ กินนมวัวไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถกินนมอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ นอกจากนมแพะเท่านั้นนะคะ ซึ่งน้องแมวเนี่ยต้องการสารอาหารอย่างมากเลย ซึ่งในนมแพะเนี่ยมีสารอาหารที่น้องแมวนะต้องการค่ะ แต่ถ้าน้องแมวเนี่ยกินนมวัวหรือนมอย่างอื่นนะคะ จะทำให้น้องแมวเนี่ยท้องอืดได้ค่ะ และอาจจะเกิดอาการท้องเสียรุนแรงค่ะ ซึ่งน้องแมวแรกเกิดเนี่ย เขายังเด็กมากนะคะ โอกาสที่จะรอดเนี่ยมีน้อยค่ะ โอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยสูงมากนะคะ แล้วก็นมเนี่ยนะคะ น้องแมวต้องกินนมทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งนมก็จะแนะนำเป็น นมแพะแบบนี้นะคะ นมแพะแบบ Sterilize นะคะ เป็นนมสำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยนะคะ การที่จะให้น้องกินก็ แนะนำให้นำใส่ถุงน้อยๆนะคะ ถุงร้อนน้อยๆ แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็แช่ในน้ำ อุ่นนะคะ ให้นมเนี่ยพออุ่นๆ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยต้องทานนมที่อุ่นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้องแมวท้องอืดได้นะคะ แล้วก็ วิธีนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ ซื้อ syringe ค่ะ syringe แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นจุกนมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ทำอันนี้แล้วก็ป้อนน้องได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็การเก็บวิธีการเก็บรักษานมนะคะ ก็ให้นำเมื่อแกะแล้วก็ให้แกะแบบน้อยๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้นำถุงพลาสติกนะคะมาครอบไว้แล้วก็มัดจุกไว้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยค่ะ เข้าแล้วจะเป็นการเก็บรักษานมได้ดีค่ะ แล้วก็ เรื่องของการกินนมเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญต่อมาเลยก็คือ หลังการกินนมทุกครั้งนะคะ ต้องใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำอุ่นๆ แล้วก็เช็ดที่บริเวณอวัยวะเพศของน้องนะคะ หรือบริเวณก้น เพื่อเป็นการกระตุ้นฉี่กระตุ้นอึของน้องค่ะ เป็นการทำแทนแม่ ของน้องนะคะ หรือว่าจะใช้ผ้าก๊อซก็ได้ค่ะ ซึ่งผ้าก๊อซเนี่ยจะมีคุณลักษณะที่คล้ายลิ้นแม่ของเขามากที่สุดค่ะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ น้องแมวนะคะ พฤติกรรมของน้องแมวนะคะ ก็ หลักๆแล้วก็จะนอนแล้วก็กินนะคะ ซึ่งถ้าน้องแมวเขาอิ่มเนี่ยเขาก็จะนอนนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาร้องเดินไปเดินมากระวนกระวายหาผ้าดูด อันนี้คือน้องแมวเขาหิวนะคะ เราก็ต้อง ให้นมน้องนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังเลี้ยงน้องแมวแรกเกิดอยู่นะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ แรกๆเนี่ยน้องอาจจะยังไม่ดูดนมค่ะยังดูดไม่เป็น ให้ช่วงแรกๆเนี่ยให้ฝืนไปก่อนนะคะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยค่ะน้องเขาก็จะรู้แล้วว่าแบบนี้นะคะ คือการป้อนนมเขาก็จะเริ่มดูดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณของเขานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านที่กำลังเลี้ยงน้องแมวอยู่นะคะ สู้ๆนะคะ